ที่รักข้าวกะเพราหมูสับจานนี้เป็นของโต๊ะสองนะคะคุณรีบเอาไปเสิร์ฟให้เขาด้วยล่ะ
ได้เลยครับที่รัก ข้าวผัดกะเพราที่สั่งไว้ได้แล้วครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ
นี่คุณอยู่ต่างประเทศไม่ใช่เหรอครับ คุณกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นบอกผมเลย ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปทำไข่เจียวหมูสับแถมให้คุณอีกจานหนึ่งนะครับ
นี่คุณยังจำได้ด้วยเหรอคะว่าฉันชอบกินเมนูนี้ คุณไม่ต้องไปทำหรอกค่ะ วันนี้ที่ฉันมาฉันตั้งใจมาหาคุณ มาดูว่าคุณเป็นยังไงบ้าง
มาดูผมงั้นเหรอครับ ผมมีอะไรให้น่าดูเหรอครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะที่รัก
อ๋อ ผมแค่เจอเพื่อนเก่าสมัยเรียนนะครับ
เพื่อนเก่าเหรอคะงั้นเดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวสัก2-3อย่างดีไหมคะคุณจะได้นั่งกินเป็นเพื่อนเขานานๆทีเจอกันจะได้นั่งคุยกัน
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องทำแล้ว เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ฉันทานแต่อาหารยุโรป พอดีแฟนฉันเขาเป็นคนต่างชาติน่ะ ฉันก็เลยชินกับอาหารพวกนั้น ส่วนอาหารพวกนี้ฉันไม่ค่อยได้กินแล้วอ๋อใช่สิไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วพวกคุณ
อ๋อ ผมลืมแนะนำไปเลยนะครับ คนนี้ เป็นภรรยาของผมเอง เราแต่งงานกันมา3 ปีแล้ว คุณอยู่ต่างประเทศตลอด เรื่องนี้ผมก็เลยไม่ได้บอกคุณเลยนะครับ
อ๋อโอเคค่ะ ต่อไปนี้ฉันจะอยู่ที่ไทยถาวรแล้ว เราเป็นเพื่อนกันถ้ามีเรื่องอะไรให้ช่วยก็บอกฉันได้นะ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รวยอะไร บ้านที่เราอยู่ก็ยังต้องผ่อน แต่ว่าตอนนี้ เราก็มีร้านอาหารแห่งนี้ที่ยังทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นมาได้บ้าง ถึงแม้ว่าจะลำบากบ้าง เหนื่อยบ้าง แต่ชีวิตแบบนี้ เราก็มีความสุขดีแล้วครับ
ใช่เหรอ งั้นก็ยินดีกับคุณด้วยนะ
งั้นคุณทานข้าวก่อนเลยนะคะ ส่วนคุณตามฉันไปทางนู้นหน่อย
นี่คุณมีอะไรหรือเปล่าครับ
เขาคนนั้นคือเพื่อนเก่าของคุณหรือแฟนเก่าของคุณกันแน่
นี่คุณพูดอะไรของคุณ มันจะเป็นแบบนั้นไปได้ไงล่ะครับ นี่คุณ เดี๋ยวก่อนครับ
คุณครับข้าวผัดจานหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
นี่คุณ เงินนี้คุณไม่ต้องจ่ายหรอกครับ
คุณรับไปเถอะ พวกคุณก็ไม่ใช่ว่าจะหาเงินกันได้ง่าย
ไม่ต้องจ่ายหรอกครับ เพราะอาหารจานนั้นน่ะ คุณยังไม่ได้ทานเลยสักคำอ่ะผมคืนให้
ๆ วันนี้ฉันไม่มีอารมณ์ทาน งั้นเงินนี้เอาไว้ทานวันอื่นก็แล้วกัน
ที่ผมไม่เก็บเงินคุณ เพราะผมอยากให้คุณรู้ไว้ว่า ต่อไปคุณไม่ต้องมาร้านอาหารนี้อีก ที่รักครับ
ทำไม ไม่อยากให้แฟนเก่าของคุณกลับอย่างนั้นเหรอ
เป็นไปได้ไงล่ะครับ ก็เขาก็ไปแล้วนี่ไงครับ แต่ว่าผมก็ต้องไปเก็บค่าอาหารของเขาก่อน นี่ครับ ค่าอาหาร